สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ หรือว่าทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าห้าเป็นตัวคัสซีนะครับ ส่วนเพลาจะเป็นเพลาหกล้อร้อยสิบแรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะขอบสิบหกยางเปอร์เซ็นต์นะครับ กระบอกดำก็จะเป็นกระบอกสองตันแกนเจ็ดสิบมิลนะครับ ขนาดความกว้างของกระบะอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะครับ ยาวที่สามเมตรห้าสิบนะครับ คอกสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับ ตัวคัสซีนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีบังโคลน แล้วก็บันไดสองข้าง แล้วก็มีหมวกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูกล่องเครื่องมือนะครับ กล่องเครื่องมือตัวนี้จะเป็นกล่องเครื่องมือขนาดใหญ่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าห้านะครับ ส่วนตรงนั้นเราก็จะซับคอให้นะครับ ตรงไหนที่รอยหักนะครับ ซับคอเพิ่มความแข็งแรงนะครับ และนี่ก็เป็นปั๊มนะครับ ยอยปั่นนะครับ ส่วนคัสซีบนก็จะเป็นรางน้ำหน้าสี่นะครับ ส่วนตัวตรงกระดูกตัวนี้ก็จะเป็นรางน้ำหน้าสามทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดมีแปดตัวนะครับ ผมผมจะนับให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวสุดท้ายก็อยู่นู่นนะครับ แปด เป็นรางน้ำหน้าสามนะครับ เป็นตัวคัสซีนะครับ เป็นตัวตรงนะครับ ส่วนคัสซีนี้จะเป็นรางน้ำหน้าสี่ อันนี้สามารถบรรทุกมันสำปะหลังได้ หกตันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรอบกันนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีม่วงครับ ด้านในเป็นสีเขียวนะครับ ลูกค้าสั่งว่าให้มีลายด้วยนะครับ ทางร้านเราก็จัดให้นะครับ ลายสวยๆนะครับ อันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกลายเองนะครับ ลายรอบคันเลยนะครับ พามาดูด้านนี้ครับ นี่ครับ ลายรอบคันเลยนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับ กล่องเครื่องมือก็จะอยู่นั่นนะครับ มีขาตั้งปรับเกลียวพร้อมไปนะครับ ขาตั้งปรับเกลียว อันนี้เป็นของท่านผอ.หมูนะครับ ผอ.หมู บริการรถเกี่ยวนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ทางจังหวัดอุดรหนองหานนะครับ สนใจติดต่อท่านได้นะครับ ว่าจะเอาไปเกี่ยวข้าวนะครับ ทางร้านเราก็มีเบอร์โทรติดไปให้นะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ ถ้าใครจดไม่ทันนะครับ เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ พรุ่งนี้เราจะจัดส่งนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีจ้าคันนี้เป็นพ่วงดัมพ์ไฮดรอลิกค่ะ เป็นของรุ่นเพลาหกล้อจ้ากว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบค่ะยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบจ้าสูงอยู่ที่เมตรหนึ่งคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีม่วงจ้าด้านในเป็นกระบะสีเขียวจ้าลูกค้าก็ให้ใส่อ่ามีเบอร์โทรมีชื่อจ้าลูกค้าน่ะเขียนบอกว่าผอ.หมูบริการรถเกี่ยวข้าวแล้วก็ฟางอัดก้อนค่ะ คันนี้จะเป็นอ่ากระบอกดัมใหม่ค่ะกระบอกดัมสองตันแกนเจ็ดสิบมิลจ้าใส่รางน้ำหนาห้าเป็นโตคัสซี่จ้าของอู่ช่างบอยก็จะดูแลหลังการขายรุ่นนี้ให้ยาวสามร้อยหกสิบห้าวันหรือว่าหนึ่งปีนั่นเองจ้ามีปัญหาหยังสามารถแจ้งปัญหาช่างบอยได้จ้าอันนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งองศาการดัมอันนี้ค่ะ ถ้าเกิดขนมันขนผลผลิตนี่ค่ะดำเบิดภายในพริบตา ฝาท้ายเขาก็จะเป็นแบบเปิดเองจ้ะเปิดแบบปากนกแก้วจ้ะคันนี้เป็นด้านนอกสีม่วงค่ะลูกค้าลูกค้าก็ให้ใส่ลายให้นำถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่มีรถไถยังบ่ทันได้มีพ่วงก็สามารถอ่าสอบถามช่างบอยได้จ้ามักรุ่นใดของช่างบอยก็จะแนะนำให้ค่ะ อันนี้เป็นด้านท้ายจ้าถ้าเกิดเรางับดำลงฝาท้ายเขาก็จะเปิด เขาก็จะปิดเองค่ะ
เอาแพ้ไม่ได้ดิ เรื่องสุดแล้วเนาะสุดแล้วก็นี่นะ คนที่นอกกองที่โรงงานได้ด้วย เอาลงครับพี่เอาลง ไม่ลงครับ
เดี๋ยวเบิ่งเวลาเอาลงค่ะ การขึ้นลง control อยู่กับเราคันโยกเด้อจ้าว่ามันจะขึ้นลง จะขึ้นเร็วลงเร็วขึ้นอยู่กับเราเฮ็ดคันโยกค่ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งฝาท้ายใกล้ๆค่ะ เอฟ ซี ถ้าเบิ่งเลยค่ะว่าฝาท้ายเขาก็จะปิดเอง ตามคลิปเลยจ้ะเอาแบบชัดๆเลย ค่ะ งับเอง